ในวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะลองมาทำข้อสอบ TOEIC ในข้อที่เป็นประเภทของคำศัพท์กันบ้างนะคะ ในเรื่องของการ test ความหมายของคำศัพท์เนี่ยเราจะเจอกันได้ใน part ที่ ห้า กับ part ที่ หก นะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยให้เราเช็คที่ choice ก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใน choice เนี่ยคำศัพท์แต่ละคำหน้าตาไม่เหมือนกันนะ แน่นอนว่าเขากำลังจะเช็คเราว่า เรารู้ความหมายของคำศัพท์แต่ละคำหรือเปล่า แล้วเราสามารถที่จะใช้ถูกใน context ที่เขาให้มาด้วยหรือเปล่านะคะ ทีนี้เวลาที่เราทำข้อสอบจริงอะแล้วเราเจอ choice แบบเนี้ยแล้วเราไม่รู้เลยว่าแต่ละคำอะมันหมายความว่ายังไง no idea ไม่เข้าใจเลย ไม่รู้ความหมายเลยสักคำหนึ่ง เทคนิคที่ทำได้ก็คือ ชอบข้อไหนก็กาข้อนั้นไปเลยค่ะ ความรู้มันก็ต้องมาคู่กับการเดาอะเนาะ คือเวลาที่เราไม่รู้ความหมายอะแล้วเรานั่งจ้องคำศัพท์อยู่ประมาณแบบ ยี่สิบ นาทีอย่างเงี้ย มันก็ไม่ช่วย มันก็ไม่ทำให้เราได้รู้เพิ่มขึ้นมานึกออกไหมฉะนั้นพอเรารู้แล้วอะว่าเราไม่รู้ move on ให้เร็วเลยนะคะ ไปทำข้ออื่นที่ทำได้นะ แต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมารู้กันละว่าคำศัพท์แต่ละคำอะมันหมายความว่ายังไงแล้วมันใช้ยังไงนะคะ มาดูที่ choice กันก่อนเลยนะคะ choice A declined คำว่า decline เนี่ยมีความหมายอยู่ สอง ความหมายนะ มันแปลว่าลดลงก็ได้ หรือว่าแปลว่าปฏิเสธก็ได้เหมือนกันนะคะ เขาจะให้ความหมายที่ใกล้เคียงกับคำว่า reject นะ ที่แปลว่าปฏิเสธ หรือ decrease ก็ได้นะคะ ที่แปลว่าลดน้อยลงได้เหมือนกัน ข้อ B boy นะคะ decrease decrease แปลว่าลดลง เหมือนกับข้อ A เลย decline ที่แปลว่าลดลง แต่ความแตกต่างก็คือ decrease เนี่ยมันแปลว่าลดลงอย่างเดียวนะ มันแปลว่าปฏิเสธไม่ได้นะคะ ไม่เหมือนกับคำว่า decline นะ ส่วนข้อ C cat นะคะ prevented prevent prevented แปลว่าป้องกัน ก่อนที่อะไรมันจะเกิดขึ้นเนี่ย เราป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นนะ และข้อสุดท้ายนะคะ converted convert หรือว่า converted อันนี้จะอยู่ในรูปของช่องที่ สอง ช่องที่ สาม นะ ทุกคำเลยนะคะ เป็น past กับ past participle นะคำว่า convert หรือว่า converted เนี่ย มันแปลว่ามีการเปลี่ยนนะคะ น่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของการ convert ไฟล์ใช่ปะมีไฟล์ประเภทหนึ่งสมมุติว่าเป็นไฟล์ document ไฟล์เอกสาร แล้วเราต้องการที่จะ convert ไฟล์นี้ให้เป็น พี ดี เอฟ เราก็จะสามารถใช้คำว่า converting the file into P D F ก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ มาทวนกันนะ decline แปลว่า ลดลงหรือปฏิเสธนะ decrease แปลว่า ลดลงนะคะ prevented แปลว่า ป้องกัน และ converted แปลว่า เปลี่ยน ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในโจทย์กันนะคะ โจทย์เขาให้มาว่ายังไง ข้อที่ หนึ่ง บอกว่า Mister มนตรีนะ Mister มนตรี politely อะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ polite นะคะ แปลว่าสุภาพ เติม ly ไป ly เป็น adverb นะคะ แปลว่าอย่างสุภาพ คุณมนตรีเนี่ยเขาอะไรก็ไม่รู้แหละ อย่างสุภาพ The job offer ข้อเสนอของงานเว้ย from Barranca Shipping Company เขาอะไรไม่รู้อย่างสุภาพเกี่ยวกับข้อเสนอของงานนี้ ฉะนั้นสิ่งที่หายไปอ่ะคือ verb ถูกไหมคะ เขาทำกิริยาอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับ job offer คิดว่าน่าจะเป็นข้อไหนระหว่าง decline ที่แปลว่าปฏิเสธหรือลดลง หรือว่า decrease ที่แปลว่าลดลง หรือว่า prevent ที่แปลว่าป้องกัน หรือจะเป็น convert ที่แปลว่าเปลี่ยน การที่เราจะมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างกับข้อเสนอของงานเนี่ย มันก็มีได้แค่ decline หรือเปล่าคะ ในการปฏิเสธเนาะ ถ้าเกิดดูจาก สี่ choice นี้อะคำว่า decline เนี่ยน่าจะเป็น choice ที่เหมาะสมที่สุดเนาะ เพราะว่าใน choice อื่นๆเนี่ยมันไม่เข้ากันกับบริบทของประโยคนี้นะคะ คำไหนที่ไม่ทราบอย่าลืมไปท่องศัพท์ด้วยนะคะ แล้วลองดูนะว่าผ่านจากนี้ไป หนึ่ง อาทิตย์ ลองลบทุกอย่างออกแล้วลองกลับมาทำข้อนี้ใหม่ แล้วดูสิว่าเราจะยังจำความหมายของคำเหล่านี้ได้ไหม